ครับ สวัสดีครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่สนามบินนานาชาติดูไบนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมพามาดู Cigar ที่นี่นะครับ เมื่อกี้ผมเดินมาเจอ Cigar ใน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 สนามบินดูไบนะครับ ก็คือช่วงต่อเครื่องผมจะบอกว่า Cigar มันเยอะมาก เดี๋ยวผมพามาดู เห็นแล้วก็อดจะถ่ายให้ดูไม่ได้ อันนี้เป็นโซนแรกนะครับ อันนี้ก็ขายพวก มีกล่องขายแล้วกล่องกล่องเก็บ Cigar สนามบินที่นี่ Cigar เยอะนะ Cigar เยอะ อันนี้เราเห็นในบ้านเราเนี่ย มีคนขายอยู่นะครับ ราคาก็จะตามนี้ นะครับ จะประมาณนี้เลย อันนี้น่าอ่าอันนี้ดาวิดอฟดาวิดอฟนี่ ผมยังไม่เคยลองสูบนะ แต่ดูท่าทางมัน work มาก ราคาก็ตามราคาครับ อ่าเดี๋ยวเดินต่อไปนิดนึงเดี๋ยวพาไปดูตรงนี้ดีกว่าในห้อง ในห้องมัน นะครับ ถ้าเพื่อนๆแวะมาสนามบิน ดูไบก็อย่าลืมพักเข้าไปก่อนเดี๋ยวพักเข้าไปแป๊บนึง อ่า โอเคอุ้ยครับ นี่เดี๋ยวผมพาเดินดู ทีละ มันเป็นห้องแบบนี้เลยนะครับ ห้อง แล้วก็จะมี Cigar วางอยู่นี่อันนี้โคฮิบ้า และเป็นตัว limited edition เลยนะครับ หกพัน กว่า พันกว่าเหรียญ พันแปด ยู เอส โดยประมาณ นะครับ มีเยอะราคาก็ตาม คุณภาพนะครับ มีหลายแบบนะครับ มีเป็นกล่องเนี่ยกล่องหนึ่งสี่ร้อยเหรียญ สามร้อยเหรียญ ห้าร้อยเหรียญ มีหมดเลย Cigar เยอะนะครับ สนามบินนานาชาติดูไบ นะครับ อันเนี้ยเมื่อกี้แอบมาดูอันนี้อยู่ นี่อันนี้น่าสนใจ จริงๆ Cigar เนี่ยนอกจากที่ อ่ามันจะรสชาตินะโดยโดยส่วนตัวของผมเนี่ยผมชอบแพ็กเกจมันด้วยนะ ผมว่าแพ็กเกจมันสวยครับ อ่ามันจะมีหลายแบบ อันนี้เป็นอะไรไม่รู้ ราคาก็ไม่แพงนะสามสิบกว่าเหรียญเนี่ย สามสิบเหรียญยี่สิบเหรียญอ๋อนี่เป็นพวกมวลเล็ก อ๋ออันนี้ห้าสิบเหรียญยี่ห้อนี้เราเคยเห็นในบ้านเราเนาะ ยี่ห้อนี้ อ่าโอลิว่าอุ้ยโอลิว่านี่กล่องนี้สามพันกว่าบาท เฮ้ยโอเคนะเดี๋ยวก่อนนะเปิดเปิดดูหน่อย อ่ะเดี๋ยวเราต้อนฝากพี่ฝากถือนิดนึง อันนี้วันนี้มีผู้ช่วยมาด้วยครับ อ่าเป็นแบบนี้เป็นหลายๆไซส์เฮ้ย ไม่แพงนะเนี่ยสามพันเท่าไหร่อ่ะสามพันกว่า ร้อยกว่าเหรียญสี่พัน ครับวันนี้เข้ากล้องหน่อยอันนี้ครับนักมวยชื่อดัง นะครับของประเทศไทยดาวเหนือเรือใบไข่มุกวันนี้อยู่กับผมที่สนามบิน ดูไบนะครับ วันนี้มีแขกรับเชิญด้วยอ่า นี่นี่อันนี้หลายๆคนชอบแน่นอน ถูกนะ ซื้อบ้านเราแพง Romeo and Juliet สิบแปดเหรียญ เฮ้ย จะบอกว่าถูกมากอะสิบแปดเหรียญนี่คือ กล่องอันนี้อันเดียวนะ ไม่ใช่ทั้งแท่งนะ ถ้าทั้งแท่งสิบแปดเหรียญนี่ผมจะเหมาหมดเลย สิบสามเหรียญมินิ ถูกราคาถูกกว่าบ้านเราเยอะครับ ราคาถูกกว่าบ้านเราเยอะ ถ้าเป็นตัวนี้นะ เดี๋ยวผมไปดูข้างนอกผมพาไปดู เมื่อกี้ผมเจออันนึงผมสนใจมากเลย มันราคามันถูกมาก นี่ ตรงนี้ก็ยังมีอีก อ่า ยี่ห้อพวกนี้ เนี่ยครับ ราคามันก็โอเคนะ อย่างเงี้ย สิบ สิบกว่าเหรียญ เนี่ยครับ อันเนี้ย สิบหกเหรียญ แต่ไม่รู้จะซื้อมันซื้อเยอะมากในกระเป๋าเต็มเลย เพราะว่าเดี๋ยวผมจะไปที่อื่นต่อกลัว เดี๋ยวมันจะมีโดนจับ โดนยึดเนี่ย อันนี้ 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 เมื่อกี้มันเล็งอันนี้ไว้นี่ นี่ครับดูนะ นี่เปิดมามันจะเป็น มันเข้าใจทำนะเนี่ย เนี่ยดูดิ เนี่ยอย่างเงี้ย มันจะมีหลายๆไซส์นะครับ อันนี้เป็นโดมินิกัน จริงๆมันมีอันนี้ด้วยครับ อันนี้ อันนี้เด็ดเลย อันนี้เด็ด อันนี้ราคา หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะครับ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ เดี๋ยวผมเปิดให้ดูนะ แป๊บนึง เอ่อ ตอนพี่วานนะครับ เปิด เนี่ย โห ดูดิ เป็นกล่อง กล่องมันทำดูดีเลยนะ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บ แน่ๆ โอ้โห มันมีอะไรบ้าง มีกี่มวล หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า มันกล่องแบบนี้เลยนะครับ ยี่ห้อนี่ ตอนแรกอะคิดว่าจะซื้ออันนี้กลับไป นี่มันมีนี่ด้วยนะ มีตัววัด มีตัว มีให้ความชื้นด้วย มีไอ้นี่ เอาไว้จุด ใส่ไฟ อ่า ถือโอกาสใช้วานซะเลยนี่ นักมวยเงินล้านประเทศไทย สวยนะเนี่ย เท่าไหร่ หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญ โอเคนะ ไม่แพงอ่ะ ผมว่าคุ้มนะเนี่ย ยี่สิบ กว่ามวนตกประมาณ สามพัน กว่าบาท เนี่ยนะครับ ถ้าเกิดใครมาก็ มาลองดูได้ครับ สนามบินดูไบนะครับ นี่ครับ ผมโจ้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ